นี่ทุกคน
แบบเนี้ยมันจะเลอะแล้วก็โคลนมันจะเหนียวมากเลยนะ
เห็ดตะแบก ใครเคยกินมั่ง
เวลาเก็บนะบางทีอ่ะพี่กบเคยเห็นไอ้เห็ดที่มันขึ้นตามขี้ควายไหม
ดอกเริ่มเลย
ไหนอะเท่าไหร่เยอะ
มันมันต้องต้องปรับ
ดอกเล็กๆกินได้ปะ
พี่กบน่าจะได้เยอะกว่าพวก
ฝนก็กำลังตก นี่บรรยากาศในป่า นี่ เห็ดตะแบก ขึ้นกันแบบนี้แหละ
ฮะ ถ่ายไว้ไงนะ
ใช่
นี่จ้า วิธีการหาเห็ด ขาวจั๊วะ ขาวว่าเห็ดก็เนื้อผมแล้วล่ะครับ
แหละ เอาดิ เก็บดิ ดอกใหญ่มากเลย
อืม
เห็ด ขึ้นกันแบบนี้เลย นู่นนู่นนู่นเต็มเลย เห็นไหมทุกคน
ไอ้
ดู
ปุ๋ย
ปาด ดูดอกมัน
เลี้ยงแบบปุ๋ยมันดิ
ดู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 ดอกมัน
หมดงานแล้วผมฝากปุ๋ยด้วยนะ
โอ้ยดูที่ดอก
ไปย่างไป
ใหญ่มาก ดูทุกคน
โหนี่เต็มเลยเนี่ย
นู่นเห็ด โอ้ยตาสะออนเห็ด อืม ฝนก็กำลังตกเลย
เอาไปล้างไปตุนล้างง่ายฮะ
มีถุงปะ มันตามมีถุงปะ
ไม่มี
ก็ใส่ถุงปุ๋ยเหรอเป็นไร
ถุงปุ๋ยมันเป็นถุงที่ผมเอาไว้ใส่พวกมะเขือไม่เป็นไรไม่มีปุ๋ยไม่
ถุงปุ๋ยมันจะเละไหมไม่ใส่ไป
ไม่เละ
ปลาเต็มเลย
ที่เหมือนที่เห็ดมันยากนะ
อืม
จะได้เอา
เห็ดไอ้นี่มันเละยาก ไม่เหมือนเห็ดโคนเห็ดโคนนี่ที่จะซื้อใส่
นู่นนู่นนู่น
แล้วก็เห็ดเมาอ่ะจะเละแต่เห็ดกระแบกในที่ลง
ว้าว คน
ว่างไปมันยังไม่เป็นไรเลย
นี่เต็มเลยเห็ดตะแบก
แต่อันนี้พอแล้ว ตอนแรกอ่ะเวลาเก็บเห็ดไอ้เนี่ยนะบางทีเรากลัวมันหายากใช่ไหม
อืม
พี่ก็เก็บหมดแต่พอหลังๆทำไมเยอะจังวะเดี๋ยวพี่ก็กิน
ว่าอะไร
ว่าผมทำกันบ่อย
เห็ด <laughs> อย่างเยอะ
เก็บเห็ดเนาะ
ขึ้นเต็มเลย
ดูเขาทำเก็บเก็บทุก
ทุกคนดูเห็ดเยอะมาก ดูดิ เห็ดตะแบก
แล้วก็จะมีเอ่อถ้าพี่หาเห็ดโคนนะมันจะมีดอกคล้ายๆเห็ดโคนที่ขาแบบยาว
ใครเคยกินมั่ง ดูดิ เต็มเลย
เป็นพืชเลยอ่ะ
เห็ดทั้งนั้นเลยขาวๆอ่ะ
แล้วมันเหลืองข้างล่างอ่ะ
มีแต่เห็ด เยอะมาก